สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำที่วางโทรศัพท์แบบง่ายกว่านี้มีอีกไหมนะคะ ซึ่งจะวางได้2แบบเลยค่ะ จะเป็นแนวนอนแนวตั้งก็ได้หมดเลยนะคะ แถมวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดลังกระดาษออกมา2ชิ้นแบบนี้ค่ะ ชิ้นแรกกว้าง7เซนติเมตรยาว12เซนติเมตรค่ะ ต่อมาชิ้นที่2กว้าง7เซนติเมตรยาว18เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำชิ้นแรกกันก่อนนะคะ ก็คือชิ้นที่ยาวค่ะ เราจะวัดจากขอบเข้ามา10เซนติเมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการติ๊กจุดไว้ตรงนี้เลย แล้วขีดเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ และเพื่อให้การพับเข้าไปง่ายยิ่งขึ้นนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้คัตเตอร์ช่วยกรีดนะคะ นี่ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้การพับง่ายนะคะ นี่ค่ะ เราจะกรีดแค่เบาๆเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็เก็บชิ้นนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อมาชิ้นที่2นะคะ เราก็จะพลิกมาด้านในตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะวัดจากขอบเข้ามาจุดที่1นะคะ วัดเข้ามา2เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการติ๊กไว้แบบนี้เลย จุดที่2นะคะ เราก็วัดต่อออกมาอีก2เซนติเมตรค่ะ จุดที่3นะคะ วัดออกมาอีก2เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กไว้แบบนี้เลย ส่วนจุดที่4นะคะ เราจะวัดออกมา 1.5 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงได้เลยนะคะ ทุกจุดที่เราติ๊กไว้เลย นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มความสวยงามโดยการติดกระดาษสีหรือว่าจะวาดลวดลายเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขีดลงมาแบบนี้เลย เมื่อขีดครบทุกจุดแล้วนะคะพี่อ้อมก็จะทำการกรีด2จุดตรงนี้นะคะ ที่จะพับขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์กรีดเบาๆค่ะ จุดที่1และจุดที่2เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับขึ้นมาเลยนะคะ2จุดเลยค่ะ จุดที่1และจุดที่2นะคะ พับขึ้นมาให้เป็นมุมแบบนี้เลย นี่ค่ะ จุดที่1และจุดที่2นะคะ พับขึ้นมาให้เป็นมุมแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราจะพับส่วนขอบกระดาษตรงนี้นะคะ ให้มาถึงจุดที่3นะคะ ตรงเส้นที่เราขีดไว้จุดที่3นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ทำการติดกาวเข้าไปก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ติดกาวเข้าไปตรงเส้นที่เราขีดไว้ตรงจุดที่3เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับขอบกระดาษค่ะ ลงไปตรงจุดที่เราติดกาวไว้เลยนะคะ แล้วกดไว้รอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะนี่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำชิ้นแรกที่เราเตรียมไว้นะคะ มาติดเข้าไป โดยจะหันฝั่งที่ยาว8เซนติเมตรนะคะ ติดตรงขอบกระดาษด้านนอกค่ะ นี่นะคะ เราก็ติดกาวเข้าไปก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็จะนำฝั่งที่ยาว8เซนติเมตรนะคะ ติดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วค่ะ เราก็จะนำฝั่งส่วนที่เหลือนะคะ ติดเข้าไปตรงจุดที่4นะคะ ที่เราขีดไว้ค่ะ เราก็ทำการติดกาวเข้าไปก่อนแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วนำขอบกระดาษอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ติดไปตรงที่เราติดกาวไว้เลย แล้วรอให้กาวแห้งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกาวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่วางโทรศัพท์ดีไซน์เก๋ๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ซึ่งจะวางแนวนอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แถมวิธีการทำไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ